ดีไซน์นี้สำคัญชะไหนสำคัญมากๆนะคะ การที่เราจะมีบ้านสักหลังหนึ่งอาคารสถานที่ทำงานสักหลังหนึ่งนะคะ เราจะต้องออกแบบดีไซน์นะคะ ให้มันกลมกลืนกับเอ่อ ธรรมชาติแล้วก็มีความสมดุลนะคะ ภายในอาคารไม่ว่าจะเป็นภายนอกภายใน แต่วันนี้แอร์พามาดูภายใน เห็นด้านหลังของแอร์ไหมคะ ตรงนี้ อันนี้เป็นเสา มีอยู่สองต้น เรียกว่าเสากลางร้าน กลางร้าน คือกลางพื้นที่อาคารสถานที่แบบนี้ ทำไม่ได้ค่ะ คือทำไม่ได้หมายถึงอะไร เพราะว่า ตรงนี้ถ้าในหลักความเชื่อเนี่ย มันก็จะเกิดพลังงานอาถรรพ์ ก็คือจะมีพลังงานที่เรามองไม่เห็นนั่นแหละ มาอยู่รวมกันตามจุดอย่างนี้ค่ะ ที่มันเป็นเสาลอยอยู่กลางบ้าน ถึงแม้เนี่ยบางคนอาจจะได้เรียนมาว่าได้ยินได้ฟังใช่ปะติดกระจก เสมือนหนึ่งว่าเสานั้นหายไป แต่จริงๆมันไม่ได้หายไปค่ะ อันเนี้ย กฎเนี้ย ที่คุณได้เรียนกันมาเนี่ย มันใช้ไม่ได้ค่ะ ที่ว่าติดกระจกแล้วเสาหายไปใช้ไม่ได้ค่ะ วิธีแก้ไข จะต้องแก้ไขด้วย ซินแสนะคะ ที่เรียนเรื่องพลังงาน เขาก็ จะ เอ่อ เขาเรียกว่า ใช้พลังงานดีอะเข้าไปปรับเปลี่ยนพลังงานที่เสีย เหมือนไปคุมพลังงานที่เสียไว้ไม่ให้มันกระจายไม่ให้มันฟุ้งออกมาแบบนี้ค่ะ อันนี้อธิบายให้เข้าใจง่ายๆเนาะ จะได้แบบว่าบางคนอาจจะไม่ได้แบบเชื่อในสิ่งลี้ลับอะไรอย่างเงี้ยแอร์ก็ต้องอธิบายเป็นวิทยาศาสตร์เป็นเรื่องของพลังงาน เพราะในรูปแบบของพลังงานเมื่อ มันมีจุดศูนย์รวมเนี่ยมันก็จะไปรวมกันตรงนั้นค่ะ แล้วพอไปรวมเยอะๆเนี่ยมันมีทั้งพลังงานดีพลังงานไม่ดีแต่ส่วนมากเป็นพลังงานไม่ดีอ่ะชอบมาอยู่รวมกันกับประเภทอย่างเงี้ย ที่เป็นเสากลางบ้านเสากลางอาคารอะไรก็แล้วแต่นะคะ อันนี้ฝากไว้นะคะที่บ้านใครมีนะอีกวิธีหนึ่งที่แก้ไขได้ ทำเป็นชั้นวางของเป็นตู้แบ่งเป็นห้องเป็นพาเอ่อกั้นกั้นด้วย partition ก็ได้แต่มันต้องกั้นแบบว่า เหมือนถึงเพเหมือนถึงเพดานนะคะเหมือนให้เสาตัวเนี้ยมันกลมกลืนไปกับผนังแบบเนี้ยถึงจะทำได้นะคะ อันนี้เป็นวิธีการแก้ไขแต่ว่าวิธีการแก้ไขแบบนี้ขึ้นอยู่กับอาคารสถานที่นั้นๆถ้าเกิดพื้นที่มันเล็กมากอย่างเงี้ยในร้านที่ขาย สินค้าแบบเนี้ยพื้นที่เขาเล็กมากถ้าหากไปกั้นเป็นห้องเป็น partition ทำเป็นชั้นวางของมันจะทำให้ห้องหรืออาคารตรงนี้มันดูแคบแล้วก็เล็กลงแบบนี้วิธีนี้ก็ใช้ไม่ได้อาจจะต้องไปใช้วิธีใช้พลังงานดีควบคุมพลังงานเสียแบบนี้อันนี้ก็เป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งนะคะ บอกให้ ทุกคนได้ทราบจะได้รู้ว่าสิ่งใดสิ่งใดอ่ะมันจริงสิ่งใดไม่จริงเวลาที่นำไปใช้เพราะว่า เวลาตอนที่แอร์เรียนเออฮวงจุ้ยเนี่ย มันมีทั้งเรื่องที่แบบว่า ได้รับมาเหมือนถ่ายทอดมาถูกต้องกับอีกอันหนึ่งก็คือถ่ายทอดมาไม่ถูกต้องคือมันใช้ไม่ได้ อันนี้อาจตรวจสอบได้จากอะไรตรวจสอบได้จากองค์ครูครูบาอาจารย์ของซินแสแอร์นะคะจะเป็นผู้ตรวจสอบแล้วก็เหมือนฟันธงว่าเอออันเนี้ยใช้ได้นะจำไปใช้ได้นะอันเนี้ยใช้ไม่ได้นะก็อย่าก็อย่าได้ไปเผยแพร่ต่อเพราะการไปเผยแพร่ต่อเนี่ยจะทำให้เขาอะบางครั้งเนี่ยบางอย่างอะ เผยแพร่ไปปั๊บอะเขาอะ ไปใช้แล้วมันก็เกิดความเสียหายกับธุรกิจการงานหรือว่าครอบครัวของเขาเนี่ยเราอะก็จะติดบาปติดกรรมนั้นไปด้วยแต่หากว่าเราอะนำเสนอในเรื่องที่มันถูกต้องนะคะพูดในสิ่งที่มันเป็นความจริงความจริงก็คือความจริงเนี่ยเราก็จะไม่ติดกรรมตรงนั้นนะคะ อันนี้ก็ฝากไว้นะคะสำหรับใครที่ ทำหน้าที่เป็นซินแส ก็อยากให้เป็นซินแสที่นำเสนอในสิ่งที่มันเป็นความจริงเรื่องจริงตัวท่านเองอ่ะก็จะได้ไม่ติดบาปติดกรรมใดๆด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะคิดว่าคงจะเป็นประโยชน์นะคะกับหลายๆท่านนะคะที่มีลักษณะแบบนี้นะคะที่เป็นการตกแต่งแบบนี้นะคะถ้าเลี่ยงได้นะคะขอให้เลี่ยงไม่ต้องโชว์เสาโชว์อะไรเพราะว่าหลายสถานที่ที่แอร์เห็นนะที่เขาโชว์เสาต้นใหญ่ๆไม่รอดสักรายค่ะ ที่นี่ถือว่าที่เข้ามาสัมผัส พลังงานในร้านก็อยู่ได้อะ แต่ว่า ไม่โอเคเท่าไหร่คือมันอยู่ได้เรื่อยๆประมาณนี้ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดหัวใจเป็นกำลังใจมีคำถามก็ส่ง คอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ แล้วเดี๋ยวซินแสก็จะมาตอบให้นะคะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ